ข่าวแรกวันนี้ค่ะ จังหวัดจันทบุรีจัดพิธีบำเพ็ญกุศลและวางพวงมาลา ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลและวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตที่บริเวณหน้าอาคารประชาธิปกศักดิเดชโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 7 แห่งราชวงศ์จักรี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2436 ทรงสำเร็จการศึกษาด้านวิชาการทหารจากประเทศอังกฤษและฝรั่งเศส ณ ขณะนั้นประเทศไทยประสบกับวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจและการเมือง แต่ด้วยพระปรีชาสามารถพระขันติธรรม และพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล พระองค์ทรงนำประเทศผ่านพ้นวิกฤตการณ์เหล่านั้นด้วยสันติวิธี พระองค์ทรงมีพระราชดำริ พระราชทานรัฐธรรมนูญให้แก่ประชาชน และเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองในวันที่ 24 มิถุนายน 2475 พระองค์ทรงยินยอมสละพระราชอำนาจตามระบอบสมบูรณาสิทธิราช และพระราชทานรัฐธรรมนูญถาวรฉบับแรกของประเทศไทยในวันที่ 10 ธันวาคม 2475 ต่อมาพระองค์ทรงตัดสินพระทัยสละราชสมบัติเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2477 และเสด็จพำนักณประเทศอังกฤษจนเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2484 รวมพระชนมายุ 48 พรรษา